สวัสดีครับ ร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ เดี๋ยวรีวิวชุดแต่ง Yaris Mc สองพันยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความหล่อกันเลย ชุดนี้จะใส่ชุดจากค่าย Kx Sport นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะฮะ
เสร็จนี่ออก
นี่ครับ
มันไฟลดหย่อนภาษีได้ไหม
หล่อมากนะฮะ ตรงมุมซ้ายขวาตัดด้วยเส้นแดงนะฮะ ถอยดูมุมกว้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ สปอร์ตสุดๆนะฮะ จะเป็นแบบท่อคู่นะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงกลางจะเซาะเป็นร่องตะแกรงนะฮะ เพิ่มความสปอร์ตดีไซน์ลงตัวนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง สวยมากครับ ก็สปอยเลอร์นะฮะ จะเป็นสีดำตัดด้วยเส้นแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะฮะ จบไปคันหนึ่ง Yaris Mc สองพันยี่สิบ นะครับ ยังไงแต่งรถสวยๆติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เพจ Facebook Thenineauto และ ดับเบิลยู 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 ดอท Auto นะครับ บริการดีดูแลเต็มที่นะครับผม ราคาไม่ต้องห่วง ราคาเร้าใจแน่นอน สวัสดีครับ